จะเป็น qt ตัวนี้จะชื่อยี่ห้อว่า Duckhams นะครับผม เป็น qt Racing นะครับผมเป็นสูตร สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะ ตัวนี้เลยนะครับ พอใช้ระยะยาวแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดแบบตรงๆนะ ไม่มีกั๊กเลยนะครับ เวลาเราบิดเนี่ย มันมีความคล่องตัวนะครับ ไม่ว่าจะออกตัวบิดหรือว่า เราจะเร่งแซงในระยะสั้นเนี่ย สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ A นะครับจากช่อง Nai A แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Nai A Review นะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะครับจะเป็นน้ำมันเครื่องที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะเพราะว่าจากการที่ใช้งานมาในระยะ สอง เดือนกว่าๆนะครับแทนน้ำมันเครื่องตัวเก่าก็คือเจ้า soilseven ศูนย์เก้า นะครับผมซึ่งก่อนนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่สรุปกับเจ้า Scoopy i นะแต่ตอนนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องที่ผมใช้กับเจ้า Yamaha Mio เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า ก็คือตัวนี้เลยครับผม นี่เลยครับจะเป็น qt ตัวนี้จะชื่อยี่ห้อว่า Duckhams นะครับผมเป็น qt Racing นะครับผมเป็นสูตร สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะตัวนี้เลยนะครับก็ใส่ไปกับเจ้า Yamaha Mio เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า นะครับตัวนี้ที่ผมใช้อยู่จะเป็นรถคาร์บูเรเตอร์นะก็จะมาพูดสรุปต่อจากคลิปแรกที่ผมได้ใส่ไปแล้วตอนนี้ผมใช้งานมันมา สอง เดือนกว่าๆแล้วก็เอามาพูดสรุปกันได้แล้วว่าการใช้งานกับรถที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ยพอใช้ระยะยาวแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดแบบตรงๆนะไม่มีกั๊กเลยนะครับเอาเป็นว่าเราเริ่มจากข้อแรกนะครับสำหรับข้อแรกนะครับในการออกตัวนะก็เหมือนทุกคลิปนะที่ผมเคยรีวิวนะการออกตัวเนี่ยในครั้งแรกที่ผมใส่เจ้า qt Racing Duckhams ตัวนี้เข้าไปใน Yamaha Mio เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยครับการออกตัวในครั้งแรกที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันมีความคล่องตัวดีแล้วก็มาตามมือ ไวมากนะครับผมโดยที่ไม่ต้องรอรอบเยอะนะครับแต่เมื่อผ่านการใช้งานมาในระยะเวลา สอง เดือนนะข้อสังเกตที่ผมเห็นได้เลยก็คือว่าเมื่อติดไฟแดงหรือว่าเราต้องออกตัวนะครับมันก็จะมี อาการ ตื้ออยู่นิดๆอันนี้ต้องพูดกันตามความเป็นจริงนะเพราะว่าคลิปแรกที่ผมใส่ไปเนี่ยมันเร็วมากนะครับในการออกตัวแต่ตอนนี้ความรู้สึกรู้เลยว่าเวลาออกตัวเนี่ยมันต้องอืดนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องรอรอบนิดนึงนะครับในการออกตัวนะ อันนี้คือข้อแรกนะครับที่ผมเห็นนะครับผม เรามาข้อที่สองนะครับสำหรับการขับรถชะลอขึ้นเนินหลังเต่านะไม่ว่าจะในซอยหรือว่าเจอ พวกสิ่งอุปสรรคต่างๆนะครับผมก็คือว่าเมื่อเรา เจอเนินหลังเต่านะแล้วก็ชะลอแล้วต้องออกตัวนะครับอย่างที่คลิปแรกที่ผมใส่เจ้า Duckhams QT Racing นี้เข้าไปนะก็เห็นได้ชัดเลยว่าเวลาขึ้นแล้วก็ ลงต่อกันเนี่ยมัน smooth มากนะครับผมแต่ถ้าพูดกันณปัจจุบันเนี่ยเมื่อผมขับรถขึ้นเนินหลังเต่าแล้วลงเนินมาแล้วก็ต้องบิดมันก็ไปสัมผัสกับข้อแรกนะครับผมมันต้องรอรอบนิดนึงนะครับเพื่อใช้ในการออกตัวในการลงจากเนินหลังเต่ามาแล้วนะครับก็ถือว่า ประสิทธิภาพ drop ลงมานิดหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือข้อที่สองนะครับผมเราพูดพูดถึงข้อสามนะครับผมที่ผมไม่ได้ review ตั้งแต่แรกนะก็คือการบรรทุกของหรือบรรทุกคนนอกจากรถนะครับแล้วก็คนขับอย่างเราแล้วนะครับผมแล้วก็มีคนซ้อนนะซึ่งบางคนนะครับก็อาจจะมีคนซ้อนนะครับหรือว่าอาจจะทำอาชีพวินมอเตอร์ไซค์นะครับหรือเป็น Bolt เป็น Grab ก็ดีนะครับผมส่งของมันก็จะมีปัญหาบ้างนะครับผมแต่น้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับพูดการันตีได้เลยแล้วว่าขับรถเนี่ยไม่มีปัญหาเลยถึงจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานะครับก็ขับรถได้ smooth นะครับบิดมาตามมือนะครับแต่เวลาเราเร่งแซงตอนที่มีของมีคนเนี่ยอาจจะต้องรอรอบนิดนึงแล้วก็หาจังหวะในการแซงดีๆนะครับผมมันไม่ได้แบบบิดปื๊ดปาดเลยนะแต่อันนี้ต้องวงเล็บว่าแต่ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า Mio ของผมเนี่ยอาจจะเป็นคาร์บูเรเตอร์ด้วยนะครับการออกตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่าหัวฉีดนะอันนี้ต้องพูดไปก่อนนะครับผมซึ่งถ้าคุณไม่ได้เห็นเจ้า mio มาตั้งแต่แรกๆเนี่ยที่ผมใช้งานนะครับผมซื้อรถ mio มือสองมานะแล้วก็ค่อยๆมา renovate มันเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้มันเหมือนกับเกือบจะเหมือนรถใหม่แล้วเพราะว่าผมเนี่ยดูแลมันอย่างดีนะครับผมถึงจะภายนอกจะเป็นรถมือสองก็ตามนะอ่ะโอเคอันนี้ก็อธิบายให้ฟังนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูคลิปผมนะอ้าวก็บอกได้เลยสรุปเลยว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับเป็นคุณภาพที่ดีนะครับผมในการบรรทุกสองคนก็ตามหรือบรรทุกของก็ตามนะครับอ่ะมาข้อที่สี่นะครับผมที่อยากจะบอกนะครับก็คือการทำ top speed นะครับของ Yamaha Mio เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า คันนี้นะครับ การทับ top speed ของมันนะครับผมจากน้ำมันเครื่อง Duckhams QT Racing ตัวนี้นะครับตอนแรกนะครับเป็นยังไงก็คือปัจจุบันนี้ยังเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือมันสามารถทำ top speed ได้ถึงร้อยอย่างไม่ยากมากนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องรอรอรอบถ้าเป็นน้ำมันเครื่องบางตัวบางชนิดที่ผมเคย review นะครับมันจะต้องเมื่อใส่ไปครั้งแรกเนี่ยมันจะต้องรอรอรอบนิดนึงนะครับในการที่จะแตะถึงร้อยนะครับแต่เจ้า QT Racing เนี่ยไม่ต้องเลยนะครับเมื่อบิดครั้งแรกก็สามารถถึงร้อยได้เลยแล้วก็เครื่องขึ้นอย่าง smooth มากนะครับผมก็คือเมื่อบิดมาตามมือเนี่ยมันก็จะขึ้นจนถึงร้อยเลยนะครับก็เป็นข้อสรุปได้ว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้ดีจริงๆแล้วก็ดีใน rate ราคานี้เลยนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนนะราคาเนี่ยมันร้อยกว่าบาทเองนะครับผมไม่ถึงสองร้อยนะครับผมคิดว่าคุ้มและเป็นสังเคราะห์ร้อยด้วยนะลืมพูดอีกข้อหนึ่งข้อที่ห้านะครับก็คือการขับรถในช่วงเวลาเร่งด่วนหรือช่วงเวลาที่รถติดนะครับก็ทุกคนก็ต้องเจอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนขับโบ ขับ Grab Messenger นะครับต้องเจอหมดนะครับเหมือนว่าเป็นคนขับทั่วไปก็ตามนะในกรุงเทพเนี่ยพูดได้เลยนะครับใครที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยต้องเจอทุกคนไม่ว่าทุกเขตนะกรุงเทพนะครับเอาง่ายๆว่าเมื่อเรา ขับในพื้นที่ที่เราต้องจำกัดความเร็วแล้วก็ต้องคอยหลบหลีกไประหว่างรถนะครับหรือว่าเราต้องขับรถทำเวลาในช่วง traffic jam หรือการจราการจราจรติดขัดเนี่ยเจ้าตัวนี้ถ้าทำได้ดีนะครับมันขับรถเวลาเราบิดเนี่ยมันมีความคล่องตัวนะครับไม่ว่าจะออกตัวบิดหรือว่าเราจะเร่งแซงในระยะสั้นเนี่ยแต่ถ้าในบางช่วงนะครับบางจังหวะนะที่ผมเจอในสถานการณ์จริงนะก็อาจจะต้องมีการรอรอบนิดนึงนะครับแล้วเราก็ต้องดูจังหวะด้วยนะครับในการที่เราจะบิดขึ้นแซงนะครับถือว่าน้ำมันตัวนี้ทำได้ดีเลยนะครับเพราะผมเอาไปใช้ขับมาทุกสถานการณ์แล้วก็มา review แล้วก็บอกให้ฟังนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมใช้งานจริงนะก็เอามาบอกให้ฟังยังไงถ้าใครมีข้อชี้แจงหรืออยากจะบอกกับน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฮะกดไลค์ให้ผมหน่อยนะกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของ Nai A นะครับผม ยังไงวันนี้ Nai A ขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ